ห้า ตัวเน้นชัวร์ครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้อยู่กับผมเซมบูมมอนเต็งคนดีคนเดิมเช่นเคยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันบ้านเมื่อวานกันสักนิดนึงนะครับ ทั้ง ห้า คู่เป็นยังไงกันบ้างครับ ตัวแรกครับผมแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเสมอในเวลากับดอร์ทมุนด์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ก่อนที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยจะเอาชนะไปได้ด้วยการโดนลูกจุดโทษ อันนี้เราไม่สนใจนะครับ เราอยู่รองแฟรงก์เฟิร์ตราคาวาปอเพราะฉะนั้นคู่นี้กินครึ่งหนึ่งนะครับ คู่ที่สองนะครับผมเลเช่แพ้คาบ้านให้กับนาโปลีศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ อยู่รองเลเช่หนึ่งลูกอันนี้ยกไปนะฮะ คู่ที่สามครับเบรนท์ฟอร์ดบุกไปเอาชนะกริมสบี้ได้ห้าประตูต่อศูนย์ครับ ต่อเบรนท์ฟอร์ดลูกครึ่งอันนี้บวกเต็มๆครับ คู่ถัดมาครับเป็นคอตบุตครับแพ้ให้กับไลซิกเป็นหนึ่งประตูต่อสี่อยู่ต่อไลซิกครับราคาลูกครึ่งครบสองก็บวกเต็มๆเหมือนกันครับ และคู่สุดท้ายนะครับอตาลันตากับเอซีมิลานเนี่ยแบ่งแต้มกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เน้นหนักไปที่สกอร์ต่ำสองลูกครึ่งควบสามอันนี้บวกเต็มๆครับผมแล้วก็อยู่ต่ออตาลันตาราคาเสมอบินียกไปนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เนี่ยก็ไม่มีลบเลยนะ มีแต่บวกกับเจ้านะครับ ก็หวังว่าน่าจะสร้างความพึงพอใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ รวมถึงตัวที่เน้นหนักมากๆใน ไลน์ แอดด้วยนะครับ ผมให้อยู่ต่อไลซิกไปนะ ก็บวกฉ่ำๆเช่นกันนะครับ ยินดีด้วยนะฮะเพื่อนๆทุกคน มาเดี๋ยววันนี้เรามาผลิตเงินกันต่อดีกว่านะครับ ฟุตบอลคาราบาวครับครับผมผมหยิบมาสี่คู่เลยน่าสนใจทั้งนั้นนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งคู่จากเดเบโพคาวนะครับ เดี๋ยวมาวิเคราะห์วิจารณ์กันดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะตัวไหนน่าสนใจกันบ้าง แต่ก่อนอื่นครับขอฝากประชาสัมพันธ์ก่อนเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์แจก iPhone สิบเจ็ด ของช่องผมนะครับพร้อมกับแจกเงินรางวัลอีกเดือนละ สามพัน บาท ตอนนี้เนี่ยอยากจะรันกิจกรรมเต็มแก่แล้วครับขาดสมาชิกอีกไม่กี่คนเท่านั้นเองนะฮะเพื่อนๆคนไหนครับถ้าสนใจอยากจะร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับชิง iPhone ชิงเงินรางวัลนะครับอันนี้แจกจริงนะครับผมก็ทักมาสอบถามหลังไมค์กับผมได้เลยทาง ไลน์ แอด แอปบอมแปดสิบแปดนะครับอยากจะสมัครอะไรต่างๆนานาหรือว่าอยากจะขอที่เด็ด วี ไอ พี จบที่นี่ที่เดียว ไลน์ แอด แอปบอมแปดสิบแปด แอดมาได้เลยนะครับผมไม่มีอ่าไม่มีอะไรแอบแฝงแน่นอนไม่ใช่มิจฉาชีพนะ <laughs> อ่าแล้วก็สุดท้ายนี้ครับผมช่องผมเปิดมา สี่ห้า ปีแล้วนะครับผมฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันสักหน่อยนะเพื่อนๆนะโอเคครับมาเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลวันนี้กันดีกว่าครับ เริ่มคู่แรกครับผมไปดูศึกฟุตบอลคาราบาวครับกันก่อนเลยครับตีสองสี่สิบห้านาทีอาร์เซนอลครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนะครับผมทีมฟอร์มแรงนะฮะช่วงนี้นี่บอกเลยของเขาดีจริงนะครับอ่ะมาดูเส้นทางของรายการนี้กันก่อนนะครับผมทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยเล่นรอบที่แล้วมาหนึ่งรอบนะครับด้วยการบุกไปเอาชนะพอร์ตเบลได้ครับสองประตูต่อศูนย์ผลงานตอนนี้ในทุกรายการครับก็ชนะรวดติดต่อกันมาเจ็ดเกมแล้วนะครับแบบไม่มีเสมอหรือแพ้ขั้นเลยฮะและตอนนี้เนี่ยก็ไร้พ่ายมาแล้วสิบเกมติดต่อกันครับจากการชนะเก้าเสมอหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจคือเรื่องของเกมรับครับเพราะว่าห้านัดหลังสุดอาร์เซนอลชนะรวดแบบเก็บคลีนชีทได้ทุกเกมไม่เสียประตูแม้แต่เกมเดียวครับตบมือให้เลยครับผลงานดีจริงๆส่วนทางฝั่งของไบรตันนะครับผมพวกเขาเนี่ยเล่นมากกว่าอาร์เซนอลหนึ่งรอบครับโดยรอบก่อนหน้านู้นครับพวกเขาเนี่ยบุกไปชนะออกฟอร์ดมาได้หกต่อศูนย์นะครับก่อนที่รอบล่าสุดจะบุกไปชนะบาร์นสลีย์ได้ด้วยสกอร์เดียวกันคือหกประตูต่อศูนย์เช่นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นทีมฟอร์มดีอีกทีมหนึ่งนะ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้เกมเดียวครับ ล่าสุดคือแพ้แมนยูแหละในเกมเยือน สองต่อสี่ ก็เหมือนกับว่าไบรตันเนี่ยจะมีปัญหากับการเจอทีมใหญ่นะครับผม ส่วนการเจอกันของทั้งคู่นะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยยังไม่เจอกันครับ แต่ฤดูกาลที่แล้วเจอกันเย่าเยือนกินกันไม่ลงนะครับ เสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ทั้ง สอง เกมเลยครับผม อ่ะ ห้า นัดหลังสุดไบรตันชนะ หนึ่ง อาร์เซนอลชนะ สอง นะครับ แล้วก็เสมอกัน สอง เกมในฤดูกาลล่าสุดนะครับ สภาพความพร้อมวันนี้นะครับผมทางฝั่งของเจ้าถิ่นอาร์เซนอลก่อน แน่นอนนะครับ ตามนโยบายรายการนี้จะต้องมีการ rotation ตัวผู้เล่นนะครับ เริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูอย่างอาริซาบาลาก้านะฮะวันนี้จะได้ลงสนามเป็นตัวจริงแน่นอน ขณะที่พวกเกมรับนะครับอาจจะมีตัวหลักอย่างวิลเลียมซาลิบาลงอยู่ครับ แต่ว่าแบ็กซ้ายอย่างไมลุสเกลลี่นะครับผมก็จะได้ลงสนามนะครับเป็นตัวจริงนะครับผมสำหรับดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษรายนี้นะฮะวัย สิบเก้า ปีครับส่วนเกมรุกกับแดนกลางครับผมว่าก็ยังได้เห็นพวกเอเบริชิเอเซ่กับบูโกโยซาก้าลงสนามอยู่นะ แต่ก็อาจจะมีตัวอื่นสอดแทรกครับไม่ว่าจะเป็นเอวานเนรี่นะครับผมหรือว่าจะเป็นทางด้านของมิเกลเมริโนอะไรพวกนี้นะครับเอาเป็นว่าเป็นทีมผสมประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันเนาะสำหรับทางฝั่งอาร์เซนอลครับขณะที่ทางฝั่งของไบรตันเนี่ยต้องบอกว่าคาดการลำบากเหลือเกินครับเพราะรอบที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นทีมผสมเหมือนกันแต่ผสมแบบประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะฮะแต่ที่แน่ๆครับผมตัวที่ไม่ค่อยได้ลงสนามบ่อยสักเท่าไหร่นะครับผมอย่างตัวเก่านะครับเจมส์มิลเนอร์นะครับผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะได้มีโอกาสลงสนามแบบเต็มแมตช์แน่ๆนะครับรวมไปถึงกองหน้าอย่างทางด้านสเตฟานอสซีมาสนะครับกองหน้าทีมชาติกรีซวัยสิบเก้าปีนะฮะก็น่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงในฟุตบอลถ้วยรายการเล็กนี้นะครับส่วนเวลเบกเนี่ยผมเชื่อว่ายังมีโอกาสได้ลงสนามอยู่นะแต่ลงเป็น หน้าต่ำนะครับผมแล้วก็ทางด้านของ เดียโกโกเมสนี่กองกลางทีมชาติปารากวัยตัวนี้เล่นดีมากนะครับก็เชื่อว่าจะได้ลงสนามในวันนี้เช่นกันนะฮะก็มีการ rotation ตัวผู้เล่นประมาณหนึ่งเหมือนกันแต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีใช้ได้เลยนะครับ รายการนี้เนี่ยต้องพูดตรงๆเลยครับว่ามันเหมือนเอาทีม ทีมสำรองหรือรองแผนนะครับผมมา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 แข่งกันแบบ แบบถ่ายทอดสดอะ <laughs> ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับผมซึ่งถ้าเกิดวัดกันแล้วเนี่ยความสามารถนักเตะของตัวที่ rotation นะครับแล้วก็ ด้วยความที่อาร์เซนอลได้เล่นในบ้านนะผมว่ายังไงพวกเขาก็ยังมีความได้เปรียบมากกว่าไบรตันพอสมควรนะฮะถ้าเกิดสมมติเป็นการเล่นแบบว่า ทีมชุดใหญ่แบบเจอกันเลยเนี่ยผมว่าอาจจะคิดอีกแบบหนึ่งแต่พอเป็นการ rotation ตัวผู้เล่นแบบนี้นะครับผมประกอบกับอาร์เซนอลเล่นในบ้านด้วยแล้วไบรตันเองเนี่ยก็เป็นทีมที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เจอทีมใหญ่ๆในเกมเยือนเนี่ยมักจะมีผลงานไม่ค่อยดีด้วยก็เลยมองว่าวันนี้เชื่อว่าอาร์เซนอลอย่างน้อยเนี่ยน่าจะชนะได้ครับจะกี่ลูกว่ากันไปเท่านั้นเองนะฮะซึ่งตัวนั้นไม่สำคัญครับเพราะเรทเปิดมาเนี่ยอาร์เซนอลต่อหนึ่งลูกถ้วนผมถือว่าพอได้อยู่นะอย่างน้อยหนึ่งลูกไม่เสียตังค์ถือว่ารับได้นะครับไม่เจ้าก็เจี๊ยมองไว้อย่างนั้นคู่นี้ต่ออาร์เซนอลราคาหนึ่งลูกถ้วนครับ ถัดมาคู่ที่สองครับรายการเดียวกันเวลาเดียวกันเลยไปที่แอนฟิลด์นะครับวันนี้ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับ รอบที่แล้วนะครับผมลิเวอร์พูลเนี่ยก็ออกแรงเหนื่อยจากการเฉือนเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันในบ้านนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมผลงานของลิเวอร์พูลช่วงนี้อย่างที่ทราบกันไม่ดีนะครับห้านัดหลังสุดจากทุกรายการนี่ชนะแค่เกมเดียวนะบุกชนะแฟรงก์เฟิร์ตในฟุตบอลยุโรป ห้าหนึ่ง ที่เหลือแพ้หมดเลยนะครับแม้กระทั่งเกมล่าสุดก็บุกเยือนแพ้เบรนท์ฟอร์ดสองต่อสามด้วยนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมขณะที่ทางฝั่งคริสตัลพาเลซครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะบิลบอไปได้แบบฉิวเฉียดเช่นกันสองประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานช่วงหลังก็แอบไม่ดีคล้ายๆลิเวอร์พูลนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามจากห้าเกมหลังสุดแต่สี่เกมหลังสุดนี่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับชัยชนะล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่สองตุลานะที่บุกไปชนะดินาโมเคียฟสองประตูต่อศูนย์ในฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมซึ่งคริสตัลพาเลซนี่ก็ถือว่าเป็นหนามยอกอกลิเวอร์พูลอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับฤดูกาลนี้เจอกันไปแล้วหนึ่งเกมนะครับผมในฟุตบอลลีกคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเอาชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับขณะที่ฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับผมช่วงต้นฤดูกาลพาเลซก็เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้จากการโดนลูกจุดโทษนะครับส่วนฤดูกาลก่อนเจอกันเย่าเยือนนะครับที่บ้านลิเวอร์พูลเนี่ยก็จบลงด้วยการเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนที่บ้านพาเลซที่ลิเวอร์พูลบุกไปเฉือนเอาชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ครับผมห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ที่เจอกันเนี่ยพาเลซยังทำได้ดีกว่านะชนะไปสามนะครับลิเวอร์พูลชนะเกมเดียวเท่านั้นแล้วก็เสมอกันหนึ่งเกมนะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้เอาแบบคร่าวๆนะฮะเพราะว่าคาดการณ์ลำบากเหลือเกินทางฝั่งลิเวอร์พูลครับเชื่อว่ายังไงก็น่าจะมีการ rotation ตัวผู้เล่นอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นฟุตบอลถ้วยเล็กนะครับแต่ว่า rotation แล้วยังไงเนี่ยไอตัวดีๆก็ยังคงได้ลงสนามเยอะอยู่ดีนะครับอย่างกองหน้าผมเชื่อว่ายังไงซะก็ยังคงใช้ทางด้านของฮูโกเอกิติเก้ลงสนามอยู่นะเพราะได้ข่าวว่าอเลสซานเดอร์อีซักเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับรวมถึงทางด้านของเฟเดโรเคียซ่านะครับวันนี้ก็จะได้ลงสนามอย่างแน่นอนนะครับขณะที่ตรงกลางครับจะเป็นวาตารุเอนโดกับเคอร์ติสโจนส่วนใหญ่จะใช้เป็นสเต็ปนี้ตลอดเลยนะครับผมสำหรับฟุตบอลถ้วยเล็กผู้รักษาประตูจะเป็นมามาดัชวิลลี่ครับส่วนกองหลังครับเชื่อว่าจะใช้เป็นโจโกเมสนะครับที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสลงสนามบ่อยครับวันนี้จะได้ลงเล่นร่วมกับดาวรุ่งอย่างจิโอวานโนเลโอนี่นะครับผมซึ่งถ้าไม่เจ็บนะเลโอนี่ก็จะได้ลงสนามนะครับซึ่งกล่าวได้สรุปเลยก็คือ rotation ตัวผู้เล่นประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนฝั่งของคริสตัลพาเลซนะครับก็จะมีการ rotation ตัวผู้เล่นเช่นกันนะครับไล่แต่ผู้รักษาประตูครับวอเตอร์เบนิเตสนะผู้รักษาประตูมือสองจะได้ลงทำหน้าที่เฝ้าเสานะครับขณะที่เกมรับเนี่ยผมเชื่อว่าต่อให้ rotation ยังไงมาร์เกฮียังคงยืนเป็นตัวหลักอยู่เหมือนเดิมนะครับขณะที่ตรงกลางครับจะมีไดจิคามาดะนะครับผมมีทางด้านของวิลฮิลนะฮะที่ไม่ค่อยได้ลงสนามบ่อยเท่าไหร่ลงเป็นตัวจริงส่วนเกมรุกครับผมเจเรมี่ปินโยยังคงลงเป็นตัวหลักกับมาเตต้าอยู่เหมือนเดิมนะในความรู้สึกผมนะครับแต่ก็จะมีตัวสอดแทรกอย่างดาวรุ่งอย่างโรเมนเอเซ่นะครับผมลง เล่นในวันนี้นะฮะก็ดูแล้วเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับการ rotation ตัวผู้เล่นของคริสตัลพาเลซนะฮะคือถ้า rotation กับ rotation เจอกันเนี่ยจริงๆคุณภาพนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยมันต้องดูดีกว่านะแต่ว่าโอ้นาทีนี้นี่พาเลซเจอลิเวอร์พูลเมื่อไหร่นี่ลิเวอร์พูลเสียวตลอดเลยครับผลงานในลีกเนี่ยก็ถือว่า ก็เพิ่งจะเริ่มสุดๆเมื่อไม่นานมานี้เองนะฮะผมแอบคิดอยู่เหมือนกันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะเอาแมตช์นี้เนี่ยใช้เรียกกำลังใจหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดสมมติว่าพวกเขาแพ้อีกเนี่ยกลายเป็นว่าเจ็ดนัดหลังสุดเนี่ยแกแพ้ไปหกเลยนะมันเยอะเกินไปครับถึงแม้ว่าถ้วยนี้จะไม่ค่อยเน้นก็ตามแต่แต่นาทีนี้ลิเวอร์พูลคงต้องเอาหน่อยอ่ะผมว่าอย่างน้อยต้องชนะและถ้าชนะคงต้องชนะในเก้าสิบนาทีเท่านั้นนะครับเรทเปิดมาครึ่งควบลูกผมว่าพอกัดฟันเชียร์ได้อยู่นะยังมั่นใจในหงแดงอยู่นะครับคู่นี้เชียร์ลิเวอร์พูลไปนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเฉือนเอาชนะได้นะอย่างน้อยครึ่งหูน่าจะได้กินอยู่ครับสรุปคู่นี้อยู่ต่อลิเวอร์พูลราคาครึ่งควบลูกนะครับ คู่ที่สามครับผมรายการเดียวกันเตะพร้อมกันเลยนะครับเราไปที่โมลินิวสเตเดียมฮะวันนี้ครับวูลแฮมตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับโดยในรอบที่แล้วนะครับผมทางฝั่งของวูฟเนี่ยเอาชนะเอเวอร์ตันได้นะครับในบ้านสองประตูต่อศูนย์นะครับผลงานช่วงหลังของวูฟเนี่ยก็แหมไม่ดีนะฮะชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองจากห้าเกมหลังสุดแต่สี่เกมล่าสุดครับยังไม่ชนะใครเลยแถมสองเกมหลังสุดนี้แพ้รวดนะแพ้ซันเดอร์แลนด์แพ้เบอร์ลี่นะครับผมส่วนทางฝั่งของเชลซีครับรอบก่อนบุกไปเฉือนลินคอนแค่สองประตูต่อหนึ่งเท่านั้นเองสกอร์จุ่มจิมครับแต่ห้านัดหลังสุดนี้แพ้แค่เกมเดียวครับที่เหลือชนะหมดเลยซึ่งหนึ่งในเกมนั้นก็คือการแพ้ซันเดอร์แลนด์ในเกมล่าสุดนะฮะคาบ้านด้วยนะหนึ่งประตูต่อสองนะครับโอ้ซันเดอร์แลนด์นี่เขาของดีนะอืมส่วนการเจอกันของทั้งคู่เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเชลซีทำได้ดีกว่าครับเก็บชัยชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับเกมเยือนชนะ หกสอง ครับที่สนามแห่งนี้เลยส่วนเกมที่เดอะบริดจ์ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่าเอาคืนครับเพราะว่าฤดูกาลก่อนนะฮะก่อนหน้านั้นนะสองฤดูกาลที่แล้วนั่นเองวูฟนี่เอาชนะเชลซีได้ทั้งไปทั้งกลับเช่นกันนะครับ โอเคคราวนี้เดี๋ยวมาดูสภาพความพร้อมกันสักหน่อยนะครับเหมือนเดิมนะเอาแบบคร่าวๆเพราะรายการนี้คาดการณ์อะไรลำบากเหลือเกินครับทางฝั่งวูฟเองเนี่ยก็ต้องมีการ rotation ตัวผู้เล่นเหมือนกันแต่เชื่อว่าน่าจะ rotation ไม่เยอะสักเท่าไหร่เพราะว่ารายการนี้ก็ถือว่าเป็นรายการที่ผมว่าวูฟยังเอาอยู่นะครับผมตัวหลักๆนั้นในเกมรุกอย่างวังฮีชานนะครับหรือว่าจะเป็นยอร์เกนสแตนลาเซนเนี่ยผมว่าได้ลงสนามเป็นตัวจริงแน่ๆล่ะแม้กระทั่งในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับอย่างแซมจอห์นสโตนเนี่ยก็ยังจะได้ลงสนามเลยนะครับเซนเตอร์ฮาฟอย่างซานติโกบูเอโนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือเอาเป็นว่าผมว่า rotation เต็มที่เนี่ยประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับคือสภาพทีมนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะกับการ ใช้ตัวจริงลงสนามนะครับเพราะว่ารายการนี้อย่าลืมว่าทีมระดับวูฟเนี่ยมันมีโอกาสคว้าแชมป์ได้เพราะว่าไอ้พวกทีมใหญ่ๆเนี่ยมันใช้ตัวสำรองลงกันนะครับขณะที่ทางฝั่งเชลซีอ่ะแน่นอนแหละรายการนี้ยังไงก็สำรองนะครับลงเยอะชัวร์ๆนะครับแต่ว่าสำรองเชลซีก็ยังถือว่าของดีอยู่ถ้าดูจากรอบที่แล้วที่เล่นกับลินคอนเนี่ยเกมรุกนี่ใช้ทั้งทางด้านของอาเทโดกานาโชนะครับผมเจมี่กิตเต้นนะฮะรวมไปถึงฟาคุนโดบัวนอตเต้นะฮะวันนี้ก็จะได้ลงสนามทั้งหมดเลยนะครับเชื่อว่าน่าจะได้ลงสนามนะเพราะว่าดูจากแมตช์ก่อนเนี่ยพวกเขาใช้ไอ้พวกนี้หมดเลยแต่ยังไงก็ตามแต่ครับก็ยังถือว่า rotation ค่อนข้างเยอะนะผมว่าอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสภาพทีมในวันนี้ของเชลซีนะฮะเจอวูฟเนี่ยถือว่าไม่ง่ายเพราะว่าวูฟเนี่ยเขาจริงจังกับรายการนี้นะครับผมว่าเชลซีเนี่ยเต็มที่นะทำได้แค่เสมอผมมองอย่างนั้นเลยนะเอาแบบสรุปเลยเพราะว่าอ่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกเองก็จะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยคือถ้า รายการนี้จะมาเอาตัวผู้เล่นตัวจริงลงไปแล้วเกิดเจ็บขึ้นมาหรือเหนื่อยล้าขึ้นมาผมว่าไม่คุ้มเลยครับเก็บแรงไว้ในฟุตบอลลีกหรือว่าฟุตบอลยุโรปจะดีกว่านะครับวันนี้วูฟค่อนข้างได้เปรียบกว่าและผมเชื่อว่าวันนี้วูฟจะไม่แพ้เชลซีในบ้านครับเลยเปิดมาทีมเยือนต่อครึ่งลูกวัดใจอยู่รองได้นะผมว่าอาจจะเสมอนะครับคู่นี้อยู่รองวูฟแฮมตันเจ้าถิ่นราคาครึ่งลูกนะครับ คู่ที่สี่ครับเปลี่ยนบรรยากาศไปทางฝั่งเยอรมันกันบ้างนะครับกับศึกฟุตบอลเดฟเบโพคาลรอบที่สองนะครับวันนี้ครับ เอฟ ซี โคโลนจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของบาเยิร์นมิวนิกครับเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะฮะโดยผลงานรอบที่แล้วครับทางฝั่งโคโลนเจ้าถิ่นเนี่ยพวกเขาบุกไปเอาชนะโรเซนเบิร์กมาได้นะฮะด้วยสกอร์ฉิวเฉียดฮะสองประตูต่อหนึ่งแต่ถ้าว่าสถานการณ์ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับผลงานไม่เดียวซะเลยโคโลนเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนแพ้ดอร์ทมุนด์มานะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งอันดับในลีกตอนนี้โคโลนเนี่ยยังถือว่ากลางๆทรงๆอยู่นะครับเพียงแต่ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยดีเอาเท่าไหร่เลยนะเหมือนจะแผ่วๆไปครับส่วนทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกครับผมแมตช์แรกของรายการนี้ครับพวกเขาบุกไปเอาชนะเวเฮนมาได้สามประตูต่อสองนะครับผลงานนะห้านัดหลังสุดนี่ชนะรวดทุกเกมนะครับและถึงณตอนนี้นี่ผมดูแล้วเปิดฤดูกาลมานะครับผมบาเยิร์นมิวนิกชนะคู่แข่งมาโดยตลอดฮะตอนนี้ปาไปสิบกว่าเกมแล้วแกไม่มีเสมอหรือแพ้เลยครับแม่งไร้เทียมทานมากๆเลยสำหรับเสือใต้นะฮะฤดูกาลก่อนเจอกันชนะทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับแบบไม่เสียประตูครับเกมเยือนที่บ้านโคโลนครับบาเยิร์นบุกชนะ หนึ่งศูนย์ เกมที่บ้านครับบาเยิร์นเอาชนะโคโลนไปได้สองต่อศูนย์เป็นฟุตบอลลีกนะครับทั้งสองเกมเมื่อฤดูกาลที่แล้วย้อนกลับไปอีกก็เป็นบาเยิร์นที่เอาชนะได้อีกเช่นกันนะครับเหนือกว่าเยอะนะครับผมทั้งถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของ head to head นะฮะส่วนสภาพความพร้อมวันนี้คร่าวๆครับก็แน่นอนแหละก็ทั้งสองทีมคงมีการ rotation ตัวผู้เล่นนะครับโดยทางฝั่งของ เอฟ ซี โคโลนนะครับผมก็จะมีการ rotation แต่ว่ายังคงมีตัวจริงหลายตัวลงสนามได้อยู่เพราะวันนี้เจอพี่เสือคงไม่ rotation แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ผู้รักษาประตูจะใช้เป็นมือสองนะครับผมทางด้านของซีเลอร์นะฮะส่วนแผงหลังยังคงมีตัวหลักอย่างเอริกมาเตลนะครับยืนค้ำอยู่กับทางด้านของโจเอลชมิดนะครับขณะที่ตรงกลางครับตัวที่เล่นดีมากอย่างอีซักเบิร์กแมนโยฮันเนสซันนะครับตัวทีมชาติไอซ์แลนด์วันนี้พร้อมลงสนามลุยแน่นอนนะครับส่วนเกมรุกครับวันนี้เนี่ยกองหน้าก็จะใช้เป็นทางด้านของไซดเอลมาล่านะครับซึ่งเป็นกองหน้าตัวจริงนะครับผมเล่นร่วมกับทางด้านของยาคุบคามินสกี้แล้วก็มาริอุสบอลเตอร์นะครับอ่ะเอาง่ายๆก็เกือบจะชุดใหญ่เหมือนกันนะ rotation ประมาณสัก สามสี่ ตำแหน่งเท่านั้นเองขณะที่บาเยิร์นมิวนิกครับนาทีนี้เหมือนแกเอาทุกถ้วยนะฮะผมว่าวันนี้เนี่ยได้เห็นแฮร์รี่เคนลงสนามเชื่อไหมเอ่อกับไมเคิลโอลิเซ่หลุยส์ดีแอสพวกนี้ได้ลงสนามหมดโจโชกิมิชนะครับอาจจะมี rotation ผู้เล่นบางตำแหน่งเท่านั้นเองอ่ะผู้รักษาประตูเนี่ย rotation ชัวร์เออร์บิชนะครับเพราะว่าไอ้บอลถ้วยอย่างนี้ส่วนใหญ่ผู้รักษาประตูมือสองจะได้ลงสนามกันอยู่แล้วนะฮะโอ้ rotation ให้ตายห่ายังไงครับขอโทษฮะที่หยาบคายแต่คือบาเยิร์นมิวนิกมันก็ยังดูดีกว่าเยอะพอสมควรเลยครับแล้วก็ ฤดูกาลนี้นโยบายของเวนซองกอมพานีชัดเจนว่าต้องการได้แชมป์ทุกถ้วยนะครับผมเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับก็คือถ้วยอะไรอะถ้วยลีกเดเบ้โพคาวแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะสามใบนะครับบาเยิร์นนี่ยังไม่เคยทำได้นะฮะถ้าทำได้นี่จะเป็นยุคแรกเลยเพราะฉะนั้นวันนี้นะผมว่าบาเยิร์นเนี่ยเหนือกว่าโคโลนเยอะพอสมควรครับต่อให้ rotation ตัวผู้เล่นยังไงก็ตามแต่บาเยิร์นก็ยังคงดูดีกว่าอยู่ดีนะครับแต่ติดนิดนึงครับตรงที่บาเยิร์นเนี่ยมีห่วงเล็กๆนะครับเพราะว่าอ่าอีกสามวันข้างหน้าครับฟุตบอลลีกพวกเขาเนี่ยต้องเปิดบ้านเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซึ่งถือว่าเป็นแมตช์สำคัญมากๆนะครับ ผมเลยมองว่าวันนี้เนี่ยบาเยิร์นครับอาจจะนะอันนี้ตามการคาดการณ์นะอาจจะมีการ rotation ตัวผู้เล่นมากกว่าที่คิดไว้อีกสักเล็กน้อยนะครับผมทำให้วันนี้เนี่ยก็คงมีความได้เปรียบโคโลนอยู่ไม่มากขนาดนั้นนะครับสำหรับอัตราต่อรองที่เปิดมาแพงมากคือสองลูกถ้วน ก็เลยเชื่อว่าวันนี้ถ้าจะชนะคงไม่ชนะขาดถึงสองลูกขนาดนั้นนะครับเต็มที่ก็สองลูกเจ้าไปอะไรแบบนี้คู่นี้วัดใจเลยนะอยู่รองโคโลนราคาสองลูกนะครับเพราะว่าเชื่อว่าบาเยิร์นอาจจะไม่เต็ม max มากอย่างที่บอกไปแมตช์หน้าเจอศึกใหญ่กับเลเวอร์นะครับคู่นี้ขอวัดใจแพ้บ้าเจ้าถิ่นไปฮะ ปิดท้ายด้วยศึกฟุตบอลคาราบาวครับอีกคู่หนึ่งเวลาตีสามตรงนะครับไปที่เซนต์เจมส์ปาร์คครับนิวคาสเซิลวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับรอบที่แล้วครับนิวคาสเซิลเนี่ยเปิดบ้านถล่มเอาชนะแบรดฟอร์ดซิตี้ไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ห้านัดหลังสุดผลงานถือว่าดีครับชนะสี่แพ้หนึ่งครับสองเกมล่าสุดชนะรวดครับเปิดบ้านชนะเบนฟิก้า สามศูนย์ ตามด้วยเปิดบ้านเฉือนเอาชนะฟูแล่มมาได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับจุดเด่นของนิวคาสเซิลฤดูกาลนี้ยังคงเป็นเกมในบ้านนะที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับมีเพียงแค่อาร์เซนอลทีมเดียวครับที่บุกมาเอาชนะได้นะฮะส่วนทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับรอบที่แล้วพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะดอนคาสเตอร์มาได้สามประตูต่อศูนย์นะครับผลงานนะครับห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับก็ถือว่าใช้ได้ครับไม่ได้ขี้เหร่อะไรสองเกมหลังสุดไร้พ่ายครับบุกไปเสมอโมนาโก ศูนย์ศูนย์ ในฟุตบอลยุโรปและล่าสุดครับบุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันได้ถึงกูดิสันพาร์คเลยนะครับสามประตูต่อศูนย์อันดับในลีกถือว่าดีพอๆกันด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ เจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยก็ทำได้ดีกว่านะครับผมเอาชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับเกมที่เซนต์เจมส์ปาร์คครับแล้วก็เกมเยือนที่บ้านของสเปอร์จบลงด้วยการที่นิวคาสเซิลเอาชนะได้ด้วยสกอร์เดียวกันคือสองประตูต่อหนึ่งครับและห้านัดล่าสุดของทั้งคู่ที่เจอกันในทุกรายการรวมฟุตบอลกระชับมิตรด้วยนะครับนิวคาสเซิลไม่เคยแพ้สเปอร์ครับชนะสามแล้วก็เสมอสองเกมนะฮะส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับผมก็เชื่อเหลือเกินแหละว่าต้องมีการ rotation ตัวผู้เล่นกันประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยสองทีมเนี่ย ในรอบก่อนหน้านั้นเนี่ย rotation อาจจะไม่เยอะมากมายนะครับผมอย่างนิวคาสเซิลวันนี้ครับก็เชื่อว่าจะให้โอกาสอารอนแรมสเดลครับลงสนามเฝ้าเสานะครับขณะที่เกมรับยังคงมีสเวนบอตแมนกับทางด้านของมาลิกเทียวเนี่ยยืนอยู่เหมือนเดิมนะครับเป็นคู่เซนเตอร์ฮาฟตรงกลางยังได้เห็นโจลิงตันบูโน่กีมาไรส์นะครับผมแต่ว่าก็จะให้ทางด้านของลุยส์ไมลี่เนี่ยลงเป็นตัวจริงไปเลยในเกมนี้นะครับช่วงหลังเล่นดีด้วยไอ้หนูวัยสิบเก้าปีส่วนเกมรุกครับแอนโทนีอีลังกานะครับผมตัวใหม่ที่ซื้อมาจาก นอตติงแฮมฟอเรสต์น่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงแน่ๆแอนโทนีกอร์ดอนนะครับและที่น่าจับตามองนะครับคือวิลเลียมโอซูล่านะครับกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กนะวัย ยี่สิบสอง ปี ตัวนี้ถือว่าเล่นดีเลยนะครับผมแล้วก็ได้สัมปทานในฟุตบอลถ้วยแบบเต็ม max นะครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ครับก็จะมีการ rotation ตัวผู้เล่นกันประมาณนึงเลย ซึ่งผมดูแล้วเหมือนจะ rotation เยอะกว่าทางฝั่งของนิวคาสเซิลด้วยซ้ำไป แต่เชื่อว่ายังไงซะครับโรดิโกเบนทันกูครับกองกลางตัวหลักนะฮะฮาวิซิมมอนนะครับผมรวมไปถึงทางด้านของมาริกเตลนะครับผมมาไทสเทลขออภัยนะฮะกองหน้าฝรั่งเศสนะครับวันนี้ยังคงได้ลงสนามอยู่เช่นเดิม แต่ที่น่าจะเอาเป็นชุดใหญ่เลยจริงๆ คงเป็นเกมรับครับทั้งดันโซ่นะครับผมทั้งปารินยาแล้วก็เปโดปอโตรนะครับน่าจะได้ลงสนามกันแบบครบครัน ผู้รักษาประตูมือสองครับแอนโทนินคินสกี้นะครับผมตัวทีมชาติสาธารณรัฐเช็กนะครับก็ดูแล้วผมว่านิวคาสเซิลแอบดูจริงจังกว่านะสำหรับรายการนี้นะครับผมแล้วก็การ rotation ของพวกเขาเองเนี่ยตัวที่เป็นตัวสำรองยังคงมีคุณภาพที่แอบเหนือกว่าทางฝั่งของสเปอร์อยู่เล็กน้อยนะครับดังนั้นวันนี้เลยมองว่าด้วยความที่นิวคาสเซิลเล่นในบ้านครับผมเป็นทีมที่เล่นดีอยู่แล้วด้วยนะเกมในบ้านดูแล้วเนี่ยมีโอกาสสูงครับที่จะเอาชนะสเปอร์ไปได้นะครับผมเนื่องจากสเปอร์เองก็คงเน้นในฟุตบอลลีกนะฮะช่วงนี้นี่กำลังติดลมบนเลยนะอยู่ใน top four นะครับอ่ะวันนี้ผมว่านิวคาสเซิลชนะสเปอร์คงไม่เน้นถ้วยนี้เท่าไหร่นะครับคู่นี้ต่อเจ้าถิ่นสาริกาดงไปได้เลยราคาครึ่งลูกนะครับ เรียบร้อยนะครับวันนี้ห้าคู่ห้าบินครับผมให้แบบ soft ๆนะผมบอกก่อนวันนี้ไม่ค่อยมั่นใจมากเหมือนเมื่อวานนะครับตัวแรกครับอยู่ต่ออาร์เซนอลนะครับราคาหนึ่งลูกถ้วนฮะตัวที่สองครับอยู่ต่อหงแดงลิเวอร์พูลครับราคาครึ่งควบลูกครับตัวที่สามครับกลั้นใจรองวูลแฮมตันเจ้าถิ่นนะฮะราคาครึ่งลูกคู่ที่สี่ครับผมกลั้นใจหนักกว่าครับรองโคโลนเจ้าถิ่นราคาสองลูกและคู่ที่ห้าครับอยู่ต่อนิวคาสเซิลเจ้าถิ่นราคาครึ่งลูกนะครับโอ้วันนี้นี่บอลผมใบหน้าบ้านล้วนๆเลยนะเอียงซ้ายหนักมากครับอ่ะยังไงฝากไปด้วยแล้วกันเดี๋ยวติดตามผลงานกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะกิจกรรมทายผลสกอร์ชิง ไอโฟน สิบเจ็ด ของผมพร้อมชิงเงินรางวัล สามพัน บาททุกเดือนกำลังหาสมาชิกเข้ากลุ่มเพิ่มนะฮะให้ได้ตามจำนวนที่กำหนดแล้วเดี๋ยวจะเริ่มรันกิจกรรมมาละใครสนใจครับอยากจะร่วมสนุกตรงนี้สามารถทักมาสอบถามหลังไมค์ได้เลยทาง ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปดนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับผมช่องเซียนบูมเต็งตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามและผ่านมาเห็นนะฮะช่องผมเปิดมาเนี่ยจะห้าปีแล้วนะครับผมขอให้มั่นใจได้ว่าเรานี่เครดิตดีแน่นอนนะครับยังไงอยากให้มันเป็นครอบครัวเดียวกันนะเพื่อนๆนะวันนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ